สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับอัลบั้มใหม่นะฮะ เมื่อกี้นี้ไปสัมภาษณ์มาที่สตูใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงไม่รู้ไม่ได้ไปติดตาม <laughs> สนุกสนานไหม
โอ้โหบรรยากาศสนุกสนานค่ะ
สนุกสนานครับ
ต้องสนุกสนานทุกเทปเลยเพราะว่าได้สองพิธีกรแบบว่าพูดเก่งมากๆ
สนุกสนาน ค่ะ
จะคนละ feel กับวิทยุนะ
ใช่ใช่
เหรอคะอ่ะพี่ก็พูดเก่งนะคะนี่พี่ก็พูดเก่งนะคะ
คือคือ พูดเก่งพูดเก่งพูดเก่งแต่ว่า
พี่ก็ต้องพูดเก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับพูดเก่งแต่คือมันคนละ feel ตรงที่ว่าตรงนั้นเนี่ยเขาได้เห็นภาพด้วยแล้วก็มีแบบมีบรรยากาศของ
อ๋อ อะอะไรกล้องนี้เห็นภาพไหมคะ
อันนี้เราจะเก็บภาพเพื่อไปปล่อยในช่องของวิทยุเรา แต่ว่าไม่ใช่
อ๋อ
อืม
สดครับแต่ตรงนั้นจะเป็นเคเบิลทีวีที่เขาปล่อยภาพให้เห็นแบบว่าช่วงสัมภาษณ์
ค่ะ ก็ต้องเห็นหนูดมยา เห็นหนูดมยาดม
เห็นเห็นดมยาดมดมทำไมครับ
โอเค โอ้อายุเยอะแล้วค่ะอายุเยอะ
จะเป็นลม <laughs> อ้าวมาพูดถึงงานใหม่กันดีกว่านะครับ หลายคนรอคอยมานานมากๆสำหรับน้องซานิดีกว่าแชมป์รุ่นพี่ดีกว่านะครับ
ค่ะ
พูดถึงเพลง
เจ็บทุกเช้า
เจ็บทุกเช้านะครับ ทำไมถึงเลือกปล่อยที่มันเศร้าอ่ะ จริง ๆ แล้วน้องซานิก็แบบร็อกเกอร์เหมือนกันนะ
ใช่ที่จริงเอ่อคนจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วซานิจะออกเพลงเร็วมาเยอะนะคะ
เออ ครับ
มีผิดมากไหมมีแฟร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเอ่อตัวซานิเองเนี่ยรู้สึกว่าเราเราออกแต่เพลงที่เขาเรียกว่าเป็นเพลงเหมือนตีตลาดเด็กแนว
อืมอืมอืม อืม
มากกว่า
ครับ
ตีตลาดแบบ คนที่แบบเป็นคนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆมาก็เลยรู้สึกว่าที่จริงแล้วเราเองอยากได้เพลงช้าที่เป็นเพลงตลาดสักหนึ่งเพลง
ครับ
ที่ฟังแล้วเหมือนแบบติดหูง่ายๆทำทำงานกับมันง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเอาเพลงนี้มาเป็นเพลงตัวเปิดก่อน
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเพลงต่อไปอาจจะแบบว่ามีลูกเล่นอะไรเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเนื้อหา character ของเพลงนี้เนี่ยซานิได้มีส่วนในการคิดหรือว่าดึง character ส่วนตัวไปไปทำหรือเปล่าครับเจ็บทุกเช้า
ที่จริงเอ่อพี่ต้นนะคะพี่พี่พี่ต้นที่เป็น <laughs> พี่ต้นที่เป็น produce อะค่ะเอ่อเขาก็มีการแบบว่ามาคุยกับเรานิดสักเล็กน้อยแล้วแหละว่าเอ่ออยากแบบ คือเขาก็คงทำความรู้จักกับเรามาในส่วนหนึ่ง
ต้นเป็นโปรดิวเซอร์ให้เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
พี่ต้นพี่ต้น
พี่ต้นพี่ต้น
นัดกันก่อนไหม
<laughs>
<laughs> งงเลย
พี่ต้นนะคะพี่ต้นก็เอ่อเขาก็เหมือนแบบมีทำกันบ้านให้ให้ให้เรามาสักนิดนึงแล้วว่าเขาแบบมองมองภาพเราเป็นยังไง
เออ อืม
เขาก็ดูมาจากเพลงต่างๆที่ผ่านมาเพลงนาฬิกาหัวใจเพลงอะไรที่ผ่านมาเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเพลงนี้เหมาะกับเราเนื้อหาครั้งแรกที่เขามายื่นให้เราเนี่ยเขาก็แค่มาถามความเห็นแหละว่า
อืมอืมอืม อืม
เราอะชอบไหมถ้าไม่ชอบเนี่ยเขาแก้ได้นะแต่พอฟังปุ๊บแล้วมันโดนเลยเราบอกไม่ต้องแก้พี่ไม่ต้องแก้อะไรทั้งสิ้นเลยหนูจะเอาแบบนี้เลย
อืม ความหมายเพลงนี้มันเศร้านะ
มันเศร้าค่ะใช่
มันเหมือนแบบคนที่แบบฝังใจหรือว่างมงายกับเรื่องเดิม
อ่า กับเรื่องเดิมๆใช่แล้วแล้วบางครั้งเนี่ยคนเรามักจะคิดว่าเดี๋ยวเรานอนแล้วเราจะลืม
ๆ อืม
แต่ตื่นมามันไม่ได้ลืมนะมันก็เจ็บเหมือนเดิม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันเลยเลือกวิธีที่แบบถ้าเราจะหนีความเจ็บมันมันอยากเลือกวิธีหลับตลอดไปมากกว่าที่จะแบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ย
อืม
มันไม่มีเธอแล้วอะอะไรเงี้ย
อืมพอตื่นขึ้นมาก็เศร้าเหมือนเดิม
เศร้าเหมือนเดิมใช่ค่ะ
ครับแล้ว feedback เป็นยังไงเพลงนี้
feedback ก็เอ่อเอาเอาเอาจากคนที่ได้ฟังก่อนเลยแบบพวกแฟนคลับก่อนเลยแฟนคลับก็จะชอบค่ะเพราะว่าอย่างอย่างแรกคือ
อืมอืมอืม ครับแฟนคลับ
hook เขาร้องตามได้ง่าย
อืม
คือเป็นงานถนัดเขาเพราะเขาจะร้องเพลงเร็วตามเราอะเนาะได้น้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อเขาชอบกันส่วนเอ่อได้เข้าไปดูใน
ครับ
YouTube ก็มีคนอื่นๆมาเปิดดูเปิดฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีก็มีเอ่อมีชมบ้างมีให้ให้ข้อข้อคิดเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็น้อมรับค่ะน้อมรับแล้วก็จะนำไปแก้ในเพลงต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ชอบอืม
อืม ติชม อืม อืม
ค่ะ
พี่จริงยังคาใจในเรื่องของ ตัวอ่าไม่ใช่มาเฟียตัวแม่
อ่ามาเฟียตัวแม่
เออยังไงอ่ะ
คือหนูเป็นคน
ยังไม่เคยถามไงนี่มีโอกาสได้ได้สัมภาษณ์
คือหลักๆแล้วที่จริงเนี่ย เขาจะเอ่อบ้านบ้านบ้านเราบ้านของ
บ้านของรุ่นรุ่น
บ้านของเด็ก AF แต่ละคนเงี้ยค่ะก็จะมีชื่อบ้านอย่างต้นมีชื่อบ้านอะไรคะ
อืม
บ้านต้นโซ
เอออะไรอย่างเงี้ยบ้านต้นโซ
เหรอ เออ
ของบ้านหนูก็จะเป็นบ้านมาเฟีย คือบ้านมาเฟียนี่หมายถึงเขาอะเห็นหนูภาพแรกแล้วเขามองว่าเป็นยังไงคือหนูเป็นคนดุเป็นคนที่แบบดูแบบ
อืม <laughs> อืม
rocker แต่ที่จริงหนูเป็นคนตลก
ครับ
แต่แบบเพื่อนเนี่ยเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยเพื่อนจะติดเรา เราไปไหนเพื่อนไปเราทำอะไรเพื่อนทำมันเลยเหมือนกลายเป็นเหมือนมาเฟียเราสั่งอะไรแล้วเขาทำเราพูดอะไรแล้วเขาทำคือมันไม่ถึงการขั้นว่าสั่งหรอกแต่เหมือนเราแบบ
ครับ อืม อืม
เฮ้ยลองอันนี้ดูไหมแล้วเขาก็พร้อมใจกันจะทำ
ครับ
หรือเหมือนเราคุมได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซิมไงซิม
อืม
อ่าเขาก็เลยเรียก
ซิม
อืม
ว่าแบบเออเป็นเหมือนมาเฟียมาเฟียตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยอ่าค่ะ
โอ้โหแรง อืม แล้วในเรื่องของเพลงนะครับเรื่องของ เอ็ม วี ด้วยนะฮะปล่อยเมื่อไหร่
เออ
ตอนนี้กำลัง
เพลงเพลงเนี้ยปล่อยมาแล้วค่ะแต่ว่า เอ็ม วี ต้องรอสักนิดนึงก็อยากโปรโมทให้ได้ช่วงนึงอันนี้รอให้ให้ต้นปล่อยไปก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวต้นทำ เอ็ม วี อยู่
<laughs>
พอพี่แล้วก็ค่อยพอมีงบแล้วพอมีงบค่อยมาทำของเรา
แล้วค่อยของซิมค่อยออกนะ
เออ มาพูดถึงน้องต้นบ้างนะครับคราวนี้ตัวพ่อเลย
อันนี้อะไรคะโซตัวพ่อ
นะฮะ เออ
โซตัวพ่อ
แต่จริงๆนะคนที่ไม่เคยไม่เคยรู้จักน้องต้นเลยสมมติว่าไม่มีใครรู้จักไม่ใช่แฟนคลับไม่ไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะแล้วฟังเพลงต้นเนี่ยมันก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่งอ่ะมันจะคนละแบบ
ครับ
ใช่คนละแบบ
อ่ากับน้องซานิแต่ว่าน้องต้นเนี่ยคือด้วยความที่ว่า เหมือนกับ
หน้าตาดี
เสียงสะกดด้วยอ่าหน้าตาดีด้วยหน้าตาดีด้วย
เออหน้าตาดีด้วย ฉันชอบตรงนี้แหละ
หน้าตาดีขึ้น
ฉันชอบตรงที่ชงเองนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวพูดถึงเพลงนี้หน่อยพูดถึงเพลงนี้หน่อยครับจักรวาล
เพลงนี้นะครับก็อย่างเพลงพี่นี้เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบอกหักใช่ไหมหรือว่าแฟนแบบว่าเหมือนเรายังจมปลักอยู่กับอดีตอะไรที่ผ่านมาแต่จักรวาลเนี่ยมันคือเป็นอีกอารมณ์หนึ่งมันเป็นอารมณ์ของคนเหงา
อืม
อืม
ที่ไม่เคยมีใคร
อืม
ปากสั่น
แต่มันก็ไม่ได้เศร้าทีเดียวนะ
หนัง
มัน
ครับเพลง
ใช่ครับ
มัน
นี้เนี่ย
มัน
ไม่เศร้าแต่ที่เขาพูดมามันเศร้ามากเลยนะคะมันจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับใครบางคนแต่มันไม่ธรรมดาสำหรับเรานะคะพูดจริงๆสำหรับคนที่โสดอะ
สำหรับคนที่โสดใช่ครับมันไม่ธรรมดา
แต่ละรุ่นนะครับ ต้องบอกผู้ฟังนิดนึงแต่ละรุ่น AF มาเนี่ยแบบสุดยอดเลยนะ
บ้าบ้าบอๆใช่ไหมครับ
รุ่นพัดอีกรุ่นหนึ่ง
อ่ะไอพัดก็บ้าค่ะพี่
ไอ้บ้า
เออพระแพงอีกโอ้
พัดก็บ้า พระแพงก็บ้านะคะ
แต่ละคนนะฮะอ่ะเราพูดถึงจักรวาล
ใช่ครับมันก็คือเป็นอารมณ์เหมือนแบบคนโสดที่เหมือนแบบ เฮ้ยมันเป็นอีกความอีกความรู้สึกหนึ่งที่ มันมันมองมันมันถามตัวเองว่าเฮ้ยมันมีใครไหมที่ที่เกิดมาคู่กับเราวะอะไรเงี้ยที่เรายังไม่เจอเราก็เลยเหมือนถามว่าเออในจักรวาลเนี้ยมันมีหรือเปล่ามันกว้างมาก
เหมือนแบบ เป็นคำถามที่แบบกำลังค้นหาอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คนเดียวในจักรวาลอ้าวเดี๋ยวขอเสียงสด
เอ อ
ไอ้ยะ
หน่อยขอเสียงสดหน่อยอ้าวแฟนคลับก็ต้องฟังดินะเดี๋ยวจักรวาลก่อนแล้วเดี๋ยวเจ็บทุก
จักรวาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
เช้า
อ่าโอเค
มาวิทยุเพราะว่าคนฟังจะได้แบบอ่า
เขาไม่น่าเลือกเรามาวันนี้เลยนะเสียงไม่มีนะ
ทำไม
เสียงไม่มีเหมือนกันดูแหบแห้ง
ใกล้ไมค์นิดนึงใกล้ไมค์นิดนึง
โอเค
จักรวาลก่อน
อย่างน้อยเราก็
เคยได้
คนละเพลง
ไม่ใช่นะ
เรื่องเลยการหัวใจค่ะ
โอเค จักรวาลนะครับ
ครับ
เสียงวันนี้อาจจะแหบๆนิดหนึ่ง
อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบๆกายใครคนไหนคือเธอ คนเดียวในจักรวาล
สุดยอดเลยครับ
จะบอกว่านะคะคนที่จะร้องเพลงนี้ได้คุณต้องขากรรไกรดีนะคะ เพราะว่ามันเยื่อนตลอดเวลายืดยืดตลอดเวลานะคะ
อันนี้อันนี้ discredit กันเองนะครับไม่เกี่ยวกับพี่จริงนะ
ชอบ ชอบชอบมาก
มากันเองอันนี้กันเองนะ
จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีขากรรไกรคุณร้องจักรวา
ไม่ได้ไม่ได้
ลไม่ได้นะคะไม่ได้จริงไม่ได้
แรงอ่ะ
คุณต้องมีกรามที่ใหญ่ด้วย
จริง ถูกต้อง นะคะ
คุณไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์ถ้าคุณจะ
ว้าย
ร้องเพลงนี้
อ่ะ
โอเคดี
ต่อด้วยเจ็บทุกเช้า
โอ้โหไม่กล้าร้องเลยค่ะน้องมาขนาดนี้
อย่ามาอย่ามาซิม
โอเค วันนี้เสียงแหบมากนะคะ แหมมีการออกตัวก่อนวะต่อให้ไม่แหบก็ได้เท่านี้
ไม่ต้องใกล้ก็ได้เพราะว่าพี่ปรับไมค์ให้แล้ว
อ๋อโอเคขอโทษค่ะโอเคอยู่ไกลๆเลย
<laughs> ไม่ไม่ต้องขอโทษไม่เป็นไร
เจ็บอยู่ทุกเช้าที่ต้องลืมตาแล้วไม่เห็นเธอ ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันนั้นไม่ เหลือใคร ถ้าในฝันนั้นฉันไม่มีเธอ ขอนอนหลับไม่ตื่นได้ไหม ก็มันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆ
สุดยอดอะ
สุดยอดเลยครับ
ซิมร้องดีมาก
ไปจากฉันจริงๆนะทำแบบขายมีขานไกลนะไปจากฉันจริ
ระดับแชมป์นะครับทั้งสองรุ่นเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบคุ้มนะฮะผู้ฟังที่ได้ฟังวันนี้เนี่ยทั้งน้องซานิ
งๆเพื่อน ค่ะเป็นตลกเป็นตลกนะคะ
ตลกครับ
ตลกคาเฟ่กันไป
บ้าบอคอแตก
เออค่ะ
นะครับผมอ่ะพูดถึงจักรวาลนะครับจะได้ดู เอ็ม วี เมื่อไหร่สำหรับแฟนคลับของน้องต้น
วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมครับ จะได้ดูเอ็ม
อือฮึ
วี กันแน่นอน
ชัวร์
ชัวร์ป้าบ
แล้วแสดงเองหรือเปล่า
แสดงเองด้วยครับแล้วก็มี
stand-in ด้วย
มีนางเอกหรือยัง
นางเอกมีครับ
ไม่ไม่จะบอกว่า
มีนางเอกสองคนพระเอกสอง
วิทยุเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย
เออเออเออ
พิธีกรห้องนั้นด้วย
เออเมื่อกี้เขาฝากตัวมาแล้วรอบหนึ่ง
พาดพิงนะ
อ้าวเหรอ
เขาฝากตัวมาแล้วรอบหนึ่ง
เขาฝากเขา เขาบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นแย่งกันจนเขา
อืม
ลำบากใจที่จะตอบตกลงใช
ไม่รู้จะเลือกไม่รู้จะเลือกเพลงใคร่อะไรอย่างเงี้ย
แรงอ่ะ
ไม่รู้จะเลือกเป็นใครใช่
อ่าติดตามกันได้นะครับ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ แล้วก็ความแรงของทั้งสองเพลง
ครับ
ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆ แล้วก็จักรวาลเนี่ยเขาจะมีท่อนหนึ่ง part ดนตรีที่เหมือนกับ แบบโยกหน่อยนิดนึงไหม
ใช่ครับ
อ่า
เหมือนเรเก้หน่อยไหม มีมีส่วนไหม
มันก็ มันไม่ไม่ใช่อะไรก็มันจะเป็นอ่าเป็นเป็นป๊อปอะครับก็คือมันจะมี beat ความเป็น
อืมเป็นป๊อป จะมี part ดนตรีที่ให้
ใช่แบบ
มีมิติหน่อย
ผิวสีผิวสีเข้ามานิดนึงก็จะแบบตื้อดืดตื้อดืดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าเป็น
อืม อืม
groove เป็นอะไรที่ ใช่ใช่
ตึ๊ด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 
ไม่ใช่แล้วอันนั้นอ่ะไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอ่ะพูดถึงงานนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งจักรวาลแล้วก็เจ็บทุกเช้าตอนนี้ก็เดินสายโปรโมทนะครับเกี่ยวกับเพลงนี้ส่วน
ค่ะ วันนี้วันวันเอ้ยต้นต้นโปรโมทมาแล้ว
วันนี้มัน ได้โปรโมทมาแล้ว
กี่วัน
โปรโมทมา ไปโปรโมทที่กรุงเทพมาแล้วครั้งหนึ่งครับแล้วก็
อืม
phone in ต่างจังหวัดแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เดินสายมาตามคลื่นวิทยุต่างจังหวัด
ค่ะของซานิวันแรกเลยเพราะว่าเพิ่งจะโหเพิ่งจะปล่อยเพลงเมื่อวาน
เพิ่งปล่อยเมื่อวานนะครับ
อืม
เมื่อวานนี้
แสดงว่าคลื่นเราก็เร็วเหมือนกันนะ มีเดีย
เร็วค่ะ
เร็วมากเร็วมาก
เขาทำงานเร็วมากเพราะว่าปล่อยปุ๊บเราได้รับปั๊บแล้วก็เปิดเลย
ค่ะ
ดูจาก เอส เอ็ม เอส เลยฮะ เจ็บทุกเช้านี่ไม่ได้พูดเล่นไม่ได้ส่งกันเองนะ
โอ้เหรอคะ
อ่าจักรวาลอย่าเพิ่งมองจักรวาลยังไม่มี
อ๋อ อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะ
<laughs> อ่าเจ็บทุกเช้าจริง นี่ดูดิ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผลตอบรับ
เฮ้ยจักรวาลมี
เอ้ยมีจักรวาลนั่นไง
Happy Birthday ย้อนหลังนะน้องต้นจักรวาลนี่ไง
ไอ้ยา
เออ happy birthday
ขอบคุณคร
อ่
ต้นด้วยนะ
ับ
าขอบคุณครับเขาหน่อยแฟนคลับ
คะเพิ่งเพิ่งผ่าน birthday ต้นมานะคะก็ happy birthday น้องต้นด้วยขอให้เพลงจักรวาลนะคะดังๆไปเรื่อยๆดังให้ถึงจักรวาลเลยเอ
เย้ขอบคุณคร
ทำไมมีเดียยิ้มแปลกๆอ่ะเวลาหมดเหรอครับหรือไงอ๋อเปล่านะเปล่า
ับ
แต่ว่าแต่ว่าเพลงเจ็บทุกเช้านะคะขอมาได้นะคะถ้าเกิดว่าผลตอบรับดีเราจะทำเพลงต่อไปเป็นภาคต่อไปนะคะชื่อว่าระบมทุกคืนนะคะ
แรงอ่ะ ตัดเสียงเลย
ก็หลังจากที่ทุกคน
ทำไมทุกคนต้องคิดแบบเรื่องระบมทุกคืนมันเป็นยังไงล่ะคะไม่เข้าใจมันก็เป็นการช้ำมากๆ
จริงๆคุณผู้ฟังครับมันเป็นอีกมุมหนึ่งของน้องซานีนั่นเองที่เขาแต่งเพลงนี้ให้อ่ะเขาก็แบบเหมือนกับ research มาแล้วว่า
research แล้ว
เออ research มาแล้ว
ว่าทุกคนจะต้องมีอาการนี้ทุกเช้า
ดูจาก เอ็ม วี ที่ผ่านมาก็รู้ว่าแบบว่านะ
ก็นี่ไงระบมจากซอมบี้ไง
ใช่ เออระบมระบมมานะคะก็มาเจอเพลงเจ็บทุกเช้าก็อย่าไปคิดมากนะคะว่าเจ็บเรื่องอะไรบางทีแปรงฟันแล้วกระแทกเหงือกหรือเปล่าเจ็บทุกเช้าอะไรอย่างงี้
เออ
ไปคิดเป็นเรื่องอื่นไป
อย่าคิดลึกอย่าคิดลึกนะครับ
นะคะ
งานวันเกิดน้องต้นไปร่วมทำบุญกับแฟนคลับมาสนุกไหมขอให้เพลงจักรวาลติดชาร์ตอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ
เอ
สาธ
ติดยังคะติดุยังคะ
อันดับที่เจ็ดครับผม
ไอ้ยา
อ๋อนี่พี่พิมพ์พี่พิมพ์พี่พิมพ์มาหลอกแน่ๆนะคะ
ไม่หรอกไม่หรอก
พี่พิมพ์ผิดอ่ะมันต้องอันดับหนึ่งใช่ป่ะ
มันเป็นคะแนนมหาชนนะ น้องซันนี่ยังไม่ขึ้นเพราะว่าจักรวาลมาก่อนใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
อืม
โอ้ยแต่ก็แต่ก็เข้าเข้า
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็
แต่
อันดับก็ดีนะคะ
เข้าของพี่นี้เดี๋ยวก็เข้า
เออแต่พอ ไม่คือไม่เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ไง เออ
เอาเอาเอาให้เข้าชาร์จด้วยนะคะ ขอตามหลังต้นมาสักสักหนึ่งสักสองก็ได้นะคะสักอันดับเก้าก็ได้
เฮ้ยแต่แบบ เออแต่แบบน้องซานิขอมาเยอะเหมือนกันแล้วเยอะจริงๆช่วงพี่อ่ะช่วงเช้าๆเนี่ย
เริ่มมาแล้วครับเพลงเจ็บทุกเช้า
คนเดียวกันไงพิมพ์แล้วเบอร์เดิมตลอด
อ่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไม่แล้วก็เขาไปซื้อซิมใหม่ซิมใหม่ตลอดข้างทางก็ซื้อมาตลอด
เออ ไม่จริงก็ก็หลายเบอร์หลายคนเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณแทนน้องๆด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ฝากเพลงนิดนึง
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออ่านข้อความล่าสุดหน่อยนิดนึงแฟนคลับรักน้องต้นและหลงรักเสียงเพลงของน้องต้นที่สุดในจักรวาลค่ะจาก
ไม
ไอ้ย
พี่ลี่
่อะ
า
นะครับ เดี๋ยวให้ฝากผลงานแล้วก็พูดถึงแฟนคลับขอบคุณเขานิดนึง
ได้ครับก็ ขอฝากเพลงจักรวาลไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ซิงเกิลนี้ก็คือตั้งใจทำมากแล้วก็ชอบมากๆด้วยยังไงก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันแล้วก็ขอให้เข้ามาได้ตามวิทยุครับแล้วก็เดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมีละครเวทีเรื่อง Dream Girls ครับยังไงก็ไปติดตามได้ครับ
ว้า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยายความนิดนึง
ครับ
ละครเวทีด้วยอันนี้คือหมายถึงกิจกรรมของน้องต้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
กิจกรรมเสริม
กิจกรรมเสริม
กิจกรรมเสริมนะครับ
เสริมบทเรียน
ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่อ่ะพูดชัดๆหน่อยว่าเร็วๆไม่มีใครฟังไม่รู้เรื่องไง
เดือนสิงหาคมครับเดือนสิงหาคมที่ M Theater ครับ
อืม
ค่ะ อ่าอาจจะเหรอจบแล้วเหรอคะ
<laughs>
<laughs> เราไม่ได้นัดกันมานะคะ ก็ของซานีนะคะ
ไม่ได้กันมา
ก็มีเพลงเอ่อเจ็บทุกเช้านะคะ ก็เป็นเป็นเพลงใหม่ที่ซานีก็ตั้งใจทำแล้วก็ซานีว่ามันเป็นเพลงที่ ซานีไม่แคร์ว่ามันจะดังหรือเปล่าซานีไม่สนใจซานีรู้แต่ว่ามันถ้าคนฟังแล้วต้องโดน
อืม นี่
ไอ้
สุด
นะคะ
ยา
ยอด
อยากแต่อยากให้ลองแต่อยากให้ลองฟังก่อน
ไอ้ยา ไอ้ยา
เพราะที่จริงแล้วศิลปินทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้หวังว่าโหเพลงจะต้องขึ้นอันดับหรืออะไร แต่แค่ขอให้แบบเราได้รับการตอบรับที่ดีหมายถึง
ใช่
เวลาเราเดินออกไปแล้วคน เวลาเราถามคนว่าคนชอบฟังเพลงเราไหมคนชอบเพลงเราไหมชอบตรงไหนร้องได้ไหมเนี่ยแค่คุณร้องได้นะเพลงไม่ต้องขึ้นอันดับเลยแค่เนี้ยโอ้โหเราแม่ง
อืม
เราโอเคเราชื่นใจอ่ะ
เรา เราเนี่ย
<laughs> อย่างน้อยนาฬิกา
เรา เราเนี่ยก็มี
อันนี้เป็นมุกใช่ไหมเนี่ย
เราเนี่ยก็มีใจที่จะทำงานต่อไป
เรา ใช่เราก็มีกำลังใจที่จะแบบสรรสร้างผลงานอะไรออกมาเพราะว่าเกิดว่าเราทำออกไปแล้วคนฟังชอบกันอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่นะคะ แล้วก็เอ่ออย่างของต้นมี
อืม
Dream Girl นะคะของทันของของซานิเองก็มีละครนะคะ
ละครครับ
ช่องสามท่านชายในสายหมอกเดี๋ยวคงจะ on air เดี๋ยวจะคงจะได้ดูกันค่ะ
อืมเดี๋ยวฝากถามทิ้งท้ายนิดนึงอ่าน้องซานิเนี่ยไม่เป็นไรคือแชมป์มาหลายหลายผ่านมาหลายรุ่นแล้วแต่น้องต้นเนี่ยอัลบั้มที่จะรวมแบบเต็มๆให้แฟนคลับได้ฟังเนี่ยสักเมื่อไหร่
ค่ะ
ที่
อันนี้อ๋อก็
ก็คือ
หวังว่าน่าจะเป็นปีปี
ปล่อยเป็นซิงเกิลเพราะว่ามันก็หลายเพลงแล้วนะพี่
น่าจะสิ้นปีอะครับ
อืม
ที่เหมือนแบบ plan ๆกันเอาไว้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวต้องต้องต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
ก็ต้องดูการสนับสนุนเนาะจากคุณ
ใช่
ค่ะ
ผู้ฟังแล้วก็แฟนคลับด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องต้นฝาก ฝากแล้วทั้งสองคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการดาวน์โหลดด้วยช่องทางที่ติดต่อนะครับ
อ่าดาวน์โหลด
โซเชียลมีเดีย
True Music ก็สามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเราได้นะครับ AF ทั้งทั้งค่ายเลยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับ
อืม ลุคใหม่น่ารักทั้งสองคนเลยนะครับน้องๆนะฮะจาก AF นะครับแชมป์ทั้งสองคนเลยน้องซานิและก็น้องต้นวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมสถานีของเรานะครับ
โอ้ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะเชียร์เพลงเยอะๆเลยนะครับผม
ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวทิ้งท้ายนะฮะเบรกแรกของเรากับจักรวาลดีกว่าเพราะว่าเราเข้าเพลงกันด้วยอ่ะเข้าช่วงกันด้วยเจ็บทุกเช้านะฮะเดี๋ยวปิดเบรกกับจักรวาลน้องต้นกันนะครับ
อืม